พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้ว ชีวิตของพวกเราที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนเราได้ ชีวิตที่ผ่านมา มีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรไม่ถูกต้อง พอถึงวันสิ้นปีอย่างนี้เราก็น่าจะตรวจตาดู เออเป็นวันเป็นเวลาที่เราจะมาแก้ไข มาชำระ พอสิ่งใดผิดพลาดเราก็แก้ไขได้แก้ไขใหม่ว่าเราจะไม่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดอย่างนั้นต่อไป ส่วนสิ่งใดที่ถูกต้องเราก็จะทำมันพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง ให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะชีวิตของพวกเราจะประมาทนอนใจไม่ได้เลยเพราะชีวิตของพวกเรานั้น มันมีแต่เดินไปสู่ความเสื่อมโทรม เส้นทางที่เราเดินไปเนี่ย ถ้าเราถ้าเราผิดพลาดถ้าเราเดินไม่ดีเรายังย้อนกลับมาเดินใหม่เริ่มต้นใหม่ได้ที่ต้นทางแต่ชีวิตร่างกายอันนี้ไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาได้เลยนะ เรา เราตั้งแต่อุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มีแต่เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเดินไปสู่ความแก่เฒ่าจนกระทั่งถึงความตาย เราไม่มีโอกาสที่กลับมาเป็นเด็กไม่มีโอกาสกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ไม่มีโอกาสกลับมาเป็นอยู่ในวัยชราได้เลยมันมีแต่ไปข้างหน้าไปสู่ความแก่ไปสู่ความเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราจึงไม่ควรที่จะประมาทนอนใจ เรียกว่า วันเวลาผมไม่ว่าจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็ตาม ถ้าหากเรา เราทำความถูกต้องได้นั่นแหละเออเป็นมงคลที่สุดในชีวิตของพวกเรา ถ้าเราประมาทจิตใจของเราด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสนั่นแหละ มันจะคอยดึงเราไปลงไปในทางต่ำ อยู่อยู่ตลอดนั่นแหละ ถ้าถ้าเราเปิดโอกาสให้มันจูงเราลงไปในทางต่ำได้ มันก็จะกดถ่วงชีวิตของเราให้จมลงให้จมลงเราไม่ปรารถนาชีวิตที่จมลงอย่างนั้น เราทุกท่านทุกคนล้วนแต่ปรารถนาความสุขความเจริญแม้ภพชาติเราก็ต้องการภพชาติที่ดีคติที่งามตลอดไป เพราะสิ่งที่สิ่งที่จะมีความสุขความเจริญขึ้นมาได้ก็เพราะการกระทำที่ถูกต้องเป็นการกระทำที่เป็นเป็นคุณงามความดีความดีทั้งหลายก็คือการทำแล้วไม่มีพิษไม่มีโทษไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นแหละคือความดีที่แท้จริง แต่ถ้าทำอันใดก็ตามเนี่ยจะใครจะยกย่องเชิดชูอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากมันมันมันเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นได้ทั้งปัจจุบันและอนาคตได้นะอันนั้นไม่ใช่ความดีอันนั้นแหละจะกลายเป็นความชั่วแม้เขายกยอปอปั้นเชิดชูอยู่มันก็ชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเดี๋ยวไอ้การยกยอปอปั้นนั้นมันก็เสื่อมไปแล้วมันก็ไอ้ผลเป็นเป็นความทุกข์ขึ้นมาเป็นความโศกเป็นความเศร้าหมองขุ่นมัวขึ้นมาแล้วเพราะนั้นชีวิตของพวกเราจึงไม่ควรจะประมาท ยืนอยู่ด้วยความถูกต้องยืนอยู่ด้วยความดีงาม โดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจ ถ้ามีการอบรมจิตอบรมใจแล้วจิตใจของเราจะมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเราจะไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราสิ่งใดจะมายุแย่ตะแคงรั่วสิ่งใดจะมาชักจูงเราลงไปในทางต่ำทางซามเนี่ยถ้าจิตใจได้รับการอบรมมีความตั้งมั่นแล้วมันมันไม่มีมันไม่มีทางแหละที่จะไหลเอียงลงไปได้ เพราะมันมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้วเพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราก็คือการภาวนา อย่างน้อยๆวันหนึ่งคืนหนึ่งก่อนหลับก่อนนอนก็มีโอกาสมีเวลานั่งภาวนาสักครู่เดิม สักสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ขอให้ได้ทำเป็นประจำเดี๋ยว เริ่มต้นก็ล้มลุกคลุกคลานด้วยกันทั้งนั้นแหละพระพุทธเจ้าเองยังก็ยังล้มลุกคลุกคลานเลยได้บ้างเสียบ้าง เราจะให้มันได้อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะมันก็มันก็ได้บ้างเสียบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นแหละแต่ว่าเมื่อเมื่อเราทำอยู่เป็นเนืองนิดมันก็ค่อยๆเพิ่มความดีมากขึ้นเพิ่มความดีมากขึ้น ไอ้ความล้มเหลวก็น้อยลงน้อยลงไอ้ความตั้งมั่นไอ้ความถูกต้องเลยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งต่อไปจิตมันมีหลักมีเกณฑ์จับเอาพุทโธหรือจับเอาลมหายใจเข้าออกมาเป็นหลักยึดของจิต เช่นว่านึกบริกรรมในใจพุทโธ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 เรื่อยไปมันก็จะอยู่กับพุทโธเนี่ย ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนอีกเลยเมื่อจิตมันอยู่กับไปอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้ว อารมณ์เรื่องราวที่มันครอบงำจิตใจเรามันก็จางออกไปจางออกไปจิตก็เริ่มสัมผัสกับความร่มเย็นถึงความเบิกบานถึงความสบายอกสบายใจขึ้นมาแล้ว นี่แหละเราจะสัมผัสความสุขได้อย่างแท้จริงว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุข้าวของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ภายนอกมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายปากท้องของเราแต่ความสุขที่แท้แท้จริงมันอยู่ที่จิตจิตถ้ามีธรรมมีเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันมีความสุข อย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเนี่ยเห็นไหมถ้าจิตมีความสงบแล้วโอ้ยนั่นแหละวิเศษที่สุดเลยเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิต อย่างแท้จริงเลยเนี่ยความสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่จิตของเราเนี่ยเนี่ย เหมือน เหมือนกับบ้านของเราอ่ะ มันจะน่าอยู่น่าอาศัยก็เพราะบ้านของเรามันสะอาดมันสะอาดสะอ้านมันมีระเบียบเรียบร้อยมันไม่สกปรกโสโครกรกรุงรังไปด้วยสิ่งที่น่าสีเอียนถ้าบ้านเรามีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยแล้วบ้านนั้นก็น่าอยู่มีคุณค่าอย่างแท้จริงชีวิตของพวกเราเหมือนกันถ้าจิตใจมันมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความสุขแล้วชีวิตเรามีคุณค่าอย่างแท้จริงแต่ถ้าจิตใจของเรารกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจฟุ้งซ่านหงุดหงิดวิตกกังวลยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจชีวิตของเราจะมีคุณค่าอะไร ภายนอกจะมีมากมายไก่กองขนาดไหนอาหารการบริโภคจะมีปานีขนาดไหนก็กินไม่ลงแล้วกลืนไม่ลงล่ะ ที่นอนอ่อนนุ่มขนาดไหนมันก็นอนไม่หลับเลยนะเพราะว่าไฟไฟไฟทุกข์มันแผ่เผาอยู่ภายในจิตในใจของเราโลกลุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีคุณค่าก็เพราะจิตมีความเบิกบานจิตมีความสุขนั่นแหละมีคุณค่าอย่างแท้จริง จิตใจของเราจะมีความสุขได้ก็เพราะมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจะมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงก็เพราะพวกเราอบรมปฏิบัติเอามาปฏิบัตินั่นแหละตั้งแต่ภายนอกภายนอกเรากับการให้ทานที่ว่าเรามาใส่บาตรใส่พกเราเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันไปสู่ วงศาคณาญาติ ของเราเองให้การอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นจากนั้นเราก็พยายามควบคุมกิเลสของเราเองให้อยู่ในขอบในเขตไม่ปล่อยให้กิเลสมันล้นขอบล้นเขตเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเท่านี้เราก็เป็นคนมีศีลแล้วนะ เมื่อเราเป็นเราเป็นคนมีทานมีศีลการอยู่ร่วมกันของพวกเราจะอยู่ร่วมกันมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามก็มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความร่มเย็นจากนั้นเราก็มาฝึกหัดภาวนาภาวนาก่อนหลับก่อนนอนนึกในใจหลับตาพุทโธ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 ไปเรื่อยแต่นะแต่ละมันจะค่อยๆมีหลักมีเกณฑ์ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่เข้ามาถึงชีวิตของพวกเรานี้ถ้าเราเริ่มถ้าเราเอายกเอายึดเอาในแนวทางนี้คือทานศีลภาวนามาเปิดมาประพฤติปฏิบัติแล้ว เชื่อเถอะว่าปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งมงคลจะเป็นปีแห่งความสุขความเจริญในชีวิตของเราอย่างแท้จริงก็ขอให้ชีวิตของเราประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ที่เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ <coughs> อ่ารับพรเด้อจะอนุโมทนาให้พร <coughs> ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภวะอภิวาทนาเส ริสานิจังบุต ปัจจายโน จ ตารโอธรรม วันทันติ โยวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรขพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอเสสโต ชายาสิทธิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามภาบุทธานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวทนายสทาโสติ ภวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อไปทานอาหารซะก่อน ไปไปทานอาหารก่อน